สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ดิฉันณัฐลักษณ์ชัยคีรีผู้สื่อข่าว INN ค่ะ ขณะนี้อยู่ที่เขตสวนหลวงนะคะ มัสยิดอยู่ ตรงมัสยิดที่บริเวณเขตสวนหลวงนะคะ ซึ่งช่วงบ่ายวันนี้ค่ะเป็นการลงพื้นที่ของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะ ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครหมายเลข1นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศที่คุณวิโรจน์มาพร้อมกับสก.ในพื้นที่เขตสวนหลวงกันค่ะ โดยเมื่อสักครู่นะคะ ก่อนที่จะมีการ ไลฟ์นะคะให้คุณผู้ชมได้ติดตามการลงพื้นที่หาเสียงนายวิโรจน์ก็ได้ไปพบปะพูดคุยกับทางด้านของผู้นำศาสนานะคะในพื้นที่แห่งนี้ค่ะ ซึ่งได้สอบถามถึงปัญหาต่างๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาที่จะสามารถสานต่อได้หากนายวิโรจน์เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะในเรื่องของงบประมาณต่างๆที่จะลงถึงประชาชนนะคะให้ประชาชนเป็นผู้บริหารนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะภายหลังจากที่พบปะกับผู้นำชุมชนเสร็จเรียบร้อยแล้วนายวิโรจน์และก็สก.ของเขตสวนหลวงพรรคก้าวไกลนะคะก็จะลงพื้นที่ พบปะพูดคุยกับประชาชนที่อยู่ในละแวกนี้นะซึ่งส่วนใหญ่ละแวกนี้จะเป็นในกลุ่มของ มุสลิมนะคะเป็นอิสลามนะคะผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นชาวมุสลิมที่อยู่กันที่บริเวณนี้กัน
เคยประชุมกันแล้วพวกกรรมการชุมชนเนี่ยว่า
ส่วนใหญ่นะคะ
ไอ้เงินที่จะมาพัฒนาเนี่ย จัดมาเลยได้มา แล้วเสร็จแล้วเราก็ได้เอามาทำแล้วก็มีรูปมีโน่นมีนี่ก็ส่ง แต่นี่เขา ให้เราได้มาทำก่อนควักตังค์กันเองก่อน
แต่ระเบิดตรงนั้นเดี๋ยวต้องมาแก้ที่ระเบียบเดี๋ยวดูนะ
ผมมาเวิร์กหญ้ากันเนี่ยเวิร์กหญ้าเวิร์กกันในคลอง มีคน10-20 คนทำกันเนี่ยถ่ายรูปก่อนทำกำลังทำหลังทำ
โดยผู้สมัครสก.ของ
เสร็จแล้ว ได้ไม่ถึง1,000 บาทเขาก็ให้
ทางเขตสวนหลวงของพรรคก้าวไกลนะคะก็คือนายสิทธินาคนาวานะคะเป็นผู้สมัครหมายเลข4นะคะซึ่งวันนี้ก็ลงพื้นที่มาพร้อมกับนายวิโรจน์
100
ลักขณาอดิศรค่ะผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครหมายเลข1นะคะ ของพรรคก้าวไกลค่ะซึ่งพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ส่งทั้งผู้ว่าและก็สมาชิกสภากรุงเทพนะคะ ลงทั้ง50เขตค่ะ
มีเอกสารไหมครับ
มีครับ
เราจะเดินใช่ไหม10ไป
เดี๋ยวขึ้นรถไปเดินตรงนู้นครับไปเดินที่ตลาด
เดินตลาดในนี้ก่อนไหมคะ
เราจะเดินตลาดในนี้
นี่เดินชุมชนก่อนเลยเดินไปที่บ้านคนที่มีคนก่อนเลยจ้ะ
ถ้า
อ่ะไปเลยชุมชนอยู่ในตลาดได้ยินไหม
ได้ยิน ชุมชนอยู่ในตลาดอ่ะป่ะ
แล้วเดี๋ยวนักข่าวจะตามไปยังไง
พี่ไม่ต้องขึ้นรถเนาะเดินเดิน
เดินเดินชุมชนในตลาดเนี่ยค่ะตรงตลาดตรงนี้เอง
เดินไกลครับ
นี่ตรงนี้เองมันมีตลาดอยู่ค่ะ
เดินไปก่อนไปเข้าโรงเรียนไปเข้าโรงเรียนเอาที่คนก่อน
ติด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่โรงเรียนมีคนไหมอ่ะ
มีครับ
ไปโรงเรียนก่อน ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวแวะก่อน เนี่ยทีมงานนั้นเดินได้เราก็ลองเดินได้ไป
ข่าวรั่วข่าวรั่วเขาเลยมาด่า ปกติไม่เคยมานะ
ตอนนี้ก็กำลัง เดินทางไปยังโรงเรียนที่อยู่เป็นโรงเรียนอิสลามนะคะซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็จะมีการมีตลาดเล็กๆนะคะ ที่ มีประชาชนมาเป็น มาเดินจับจ่ายซื้อของอยู่ ในบริเวณตลาดนี้นะคะ นะคะเป็นโรงเรียนอิสลามอนุสรณ์ศึกษานะคะวันที่ได้มีการ เป็นตลาดเล็กๆนะคะในโรงเรียนนะคะซึ่ง นายวิโรจน์ก็ได้ เดินทางมาพบปะกับประชาชนแล้วก็ ร่วมพูดคุยนะคะกับประชาชน หาเสียง รณรงค์ให้ไปเลือกตั้งนะคะในวันที่ 22 พฤษภาคมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขอแนะนำนะครับคุณสิทธิ์นะครับสกเขตนี้ของเรานะครับเขตสวนหลวงใช่ไหมครับนะครับแล้วก็ผู้ว่าหมายเลข1ครับจากก้าวไกลครับผมฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับฝากคุณสิทธิ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับจากพรรคก้าวไกลครับฝาก ประชาสัมพันธ์นะครับแนะนำคุณสิทธิ์นะครับอาวานะครับผู้สมัครสกของเรา ได้เลยครับคุณสิทธิ์ครับ
ครับ
ฝากคุณสิทธิ์ด้วยนะครับสวนหลวงนะครับ
คุ้นเคยกันดีกับบางวัดอยู่แล้วเนาะ ได้ครับ
ฝากคุณสิทธิ์ด้วย
แล้วยังบอกว่า
สวัสดีค่ะ
เขาเป็นผู้นำชุมชนเขายังสามารถทำงานให้เราได้อย่างดีนะครับให้โอกาสเขาในสนามที่ใหญ่ขึ้นเพื่อให้เขาทำงานได้มากขึ้นขอบพระคุณครับ
ในบริเวณนี้นะคะยังพบการหาเสียงของสกของพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะสกของพรรคเพื่อไทยหมายเลข1นะคะสกเขตสวนหลวงพรรคเพื่อไทยค่ะที่วันนี้ก็มาลงพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ
ผู้ว่าเดินนโยบายสกเดินประมาณ
ทักทายกันหน่อยไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญก่อนเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอ้เบอร์หนึ่ง ที่เบอร์ผมเลยเนี่ย
ทางด้านของ พรรคเพื่อไทยนะคะก็ได้มีการมาพบปะพูดคุยกับประชาชนนะคะเสียงเช่นเดียวกันนะคะ กับพรรคก้าวไกลที่วันนี้มาลงพื้นที่กับผู้สมัครผู้ว่ารวมไปถึงสกนะคะ
ฝากคุณสิทธิ์ด้วยนะครับนาวาคุณสิทธิ์นะครับ ด้วยนะครับเราลง
ดีอยู่แล้วนะกับบางวา
เราลงเป็นทีมนะครับสกเราหมายเลข4ผู้ว่าเราหมายเลข1นะครับสกงบประมาณผู้ว่าเดินนโยบายนะครับจะได้ทำงานคู่กันนะครับจะได้ไร้รอยต่อนะครับสวัสดีครับ
ตามมาตรการของทางเขตสะพานสูงที่เราได้แจ้งไปทางเขตนะครับเราก็ต้องรวบรวมชื่อของพี่น้องนะครับในการที่
สวัสดีครับครับฝากด้วยนะครับคุณสิทธิ์นะครับ
จะเอาไปยื่นนะครับเพราะว่าเราแจ้งทางเขตว่าวันนี้เราจัดงาน
ลากนาวาสกของเราที่สวนหลวงครับ
นะครับมีการจัดงานมีการ
สวัสดีครับครับ
เขาเรียกว่าการหารายได้นะครับเพื่อเข้ากับเข้ามูลนิธินะครับ
แล้วผมวิโรจน์ผู้ว่าหมายเลข1 นะครับ เราลงคู่กันนะครับ
ก็พี่น้องรบกวนนะครับที่มาแล้วนะครับช่วย
ขออนุญาตวางตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ
มาร่วมกันลงทะเบียนสักนิดหนึ่งนะครับตามมาตรการโควิด-19 ในช่วงนี้นะครับพี่น้องมาแล้วนะครับ ลงทะเบียนนะครับโต๊ะคูปองก็อยู่ด้านข้างผมเลยนะครับพี่น้องอาจจะเห็นบรรยากาศนะครับของการ
คุณสิทธิ์เบอร์4 นะฮะสก
หาเสียงนะครับ
ผมวิโรจน์เบอร์1นะ
นี่
ก็เป็นเรื่องปกตินะครับในช่วงนี้นะครับที่จะมีการเลือกตั้งนะครับพี่น้องก็ใช้ชีวิตพิจารณาของพี่น้องนะครับใน
อ๋อได้ครับ
ขอบคุณครับพี่
การ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รับฟังข้อมูลนะครับใน
ครับสวัสดีครับ
ครับโชคดีเช่นกันครับ
การ คัดเลือกก็ตอนนี้ก็อยู่ที่พี่น้อง
ได้นะครับเราจากทีมงานก้าวไกล
นะครับก็ตอนนี้ก็เรียนเชิญครับพี่น้องที่มาลงทะเบียนมานะครับก็ลงทะเบียนนะครับ
นะครับ พี่ครับครับ นิดนึงค่ะก้าวไกลครับสิทธิ์นาคนาวาบางวะน่าจะคุณเคยเห็นหน้ากันอยู่เนาะนะครับบางวะจับฉลากได้เบอร์4นะครับสก นะครับพี่วิโรจน์เบอร์1นะครับในนี้จะเป็นนโยบายของเราที่พี่วิโรจน์นำเสนอนะครับถ้าเรามีโอกาสได้บริหารนะครับ ทุกในสิ่งต่างๆที่เราได้นำเสนอนโยบายไว้เราจะผลักดันอย่างเต็มที่
นี่ครับ
ครับ
โบชัวร์เราเป็นอย่างนี้ฮะพอเราเปิดปั๊บจะเจอคู่กันครับ ผู้ว่า1นะฮะสก4สวนหลวงนะฮะ นะฮะส่วนเปิดปั้ง จะเจอนโยบายครับ
ครับ
ถ้าบ้านไม่ได้อยู่เขตนี้
บ้านไม่ได้อยู่เขตนี้เรายังเผื่อไว้ให้มีให้ทุกเขตนะครับ
ทุกเขต ยังไงฝากนโยบายด้วยนะครับแล้วฝากคุณสิทธิ์นะครับสกสวนหลวงของเรานะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบคุณนะครับฝากคุณสิทธิ์ด้วยนะได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากก้าวไกลด้วยนะ
เรียกได้ว่าพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมีหลากหลายนะคะ พรรคการเมืองหลากหลายกลุ่มนะคะที่มาลงพื้นที่หาเสียงพร้อมกันในวันนี้นะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะการลงพื้นที่หาเสียงของนายวิโรจน์ลักขณา
นะครับกำหนดการของงานในวันนี้อีกทีหนึ่ง
อดิศรนะคะ
นะครับก็มี
ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครหมายเลข1 นะคะแล้วก็
นะครับบ่าย 2นะครับเริ่มงานจำหน่ายอาหารเนื่องจากเป็นระยะของหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เริ่มจำหน่ายแล้วนะครับพี่น้องท่านใดที่มาแล้ว
สก.นะคะนายสิทธิ์ นาคนาวานะคะ ผู้สมัครสก. สวนหลวงนะคะ
อยากจะร่วม บริจาคแล้วก็ซื้ออาหารนะครับ
ที่ลงพื้นที่เขตสวนหลวงในวันนี้นะคะ
นำไปละศีลอด
โดยนโยบายหลักๆของพรรคก้าวไกลนะคะในการ
จะ กินเองซื้อไปฝากพี่น้องทางบ้านนะครับญาติพี่น้องครอบครัวที่บ้านก็ไม่มีปัญหาเลยพี่น้อง
เลือกตั้งผู้ว่าในครั้งนี้นะคะก็คือสวัสดิการคนเมืองนะคะ
สามารถมาร่วมกันจับจ่ายใช้สอยนะครับรับกินจากเราก็ทำโครงการอะไรมาแล้ว
โดย คนกรุงเทพนะคะทุกคนต้องได้สวัสดิการเบี้ยสูงอายุ 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ
ก็นำมาใช้จ่ายอย่างถูกต้องถูกวิธี
เลี้ยงดูเด็กนะคะ 1,200 บาทต่อเดือนนะคะ
นะครับ
เบี้ยคนพิการ 1,200 บาทต่อเดือนค่ะ
ช่วงที่เรานั้นก็เกิดการควบคุมวิกฤตของรัฐบาลถูกอะไรว่ากัน
งบที่คนกรุงเทพเลือกได้นะคะ งบประมาณจะต้องลงชุมชนนะคะลงเขตแล้วก็
เช่นกันนะครับในช่วงเวลานี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงเวลา1 ทุ่มนะครับ
งบประมาณกทมใช้เสียงประชาชนจัดสรรงบประมาณนะคะ
บ่าย 2 เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีผมนะครับอาจารย์น้ำซ้อนเจริญสง่า
ลงทุนศูนย์เด็กเล็กค่ะศูนย์ละ 5 ล้านบาทนะคะ
นะครับ
อัปเกรดศูนย์เด็กเล็กกทมให้มีคุณภาพนะคะ
มีผมมีอาจารย์รับซ้อนเจริญสง่าแล้วก็อาจารย์นามิรัตนที่หุงข้าวอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็อาจารย์รับซ้อนน่าจะเป็นคนอยู่
มาตรฐานระดับเอกชนค่ะเปลี่ยนที่รกร้างเป็นสวนสาธารณะนะคะ ใช้กลไกภาษีที่ดินนะคะ เปลี่ยนพื้นที่ปลูก
นะครับก็จะมาพูดคุย
เปลี่ยนพื้นที่เป็นการปลูกกล้วยใจกลางเมืองนะคะ
มาถึงมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรมวด้วย
ของเอกชนเป็นสวนสาธารณะค่ะ
นะครับ ง่ายๆก็คือ
นอกจากนี้ก็ยังมีนโยบายบ้านคนเมืองนะคะสร้างที่อยู่อาศัยที่ดีและ
ช่วงที่ 2 นะครับก็จะเป็นอาจารย์
ถูกนะคะ 10,000 ยูนิตภายใน 4 ปีค่ะ
มนัสคุณดีนะครับอาจารย์แจม
นอกจากนี้ก็ยังมีกรุงเทพโปร่งใสไร้ส่วยไร้โกงนะคะ
คุณแล้วก็อาจารย์กวีดีนะครับในเวลา 4 โมงเย็นนะครับก็คือช่วงเวลาประมาณหลังจากเราละเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการ
เจอส่วยให้แจ้งผู้ว่านะคะขอใบอนุญาต ผ่านหน่วยงานอิสระด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงที่2นะครับที่จะขึ้นมาพูดนะ
ทางเท้าดีเท่ากัน ทั้งกรุงเทพนะคะ
อภิปราย
เป็นการประมูลการก่อสร้างและการตรวจรับต้องโปร่งใสไม่มีเงินทอนไม่
3 ท่านนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนาเกี่ยวกับเมืองธรรมดรนะครับการ
มีฟันหัวคิวนะคะ นอกจากนี้คนกรุงเทพจะต้อง
นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับช่วงเวลา5 โมงนะจะเป็นอาจารย์ชุติมา
ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคฟรีค่ะ อย่างโรคไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกนะคะ
นะครับแล้วก็อาจารย์พายุธรรมแล้วก็อาจารย์ที่
โรคปอดอักเสบเปลี่ยนศูนย์สาธารณ
อินนะครับก็ช่วงเวลาประมาณ
สุขกทมให้เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนฟรีค่ะ
5 โมงเย็นนะครับ
และนี่ก็เป็นนโยบายหลักๆนะคะ ของ ผู้สมัครพรรคก้าวไกลรวมไปถึงผู้ว่ากรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับ
วันนี้ก็
นี่ฮะสอง
เป็นส่วนหนึ่งในการลงพื้นที่นะคะ
สกเราสี่นะครับ
หาเสียงของผู้สมัครพรรคก้าวไกลทั้งผู้ว่ารวมไปถึง
เปลี่ยนกรุงเทพด้วยกันนะคืนเดียวที่เป็นธรรม
สก.
แค่บริหารอย่างเดียวไม่ได้
เขตสวนหลวงค่ะในวันนี้ค่ะก่อนจะจบกันไปค่ะคุณผู้ชมสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
4 ปีที่ผมบริหารกรุงเทพจะต้องเปลี่ยน แล้ว
และอย่าลืมกด See First นะคะเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารที่สำคัญของสำนักข่าว INN ค่ะดิฉันณัฐลักษณ์ชัยคีรีผู้สื่อข่าว INN นะคะ
วิโรจน์นะผู้ว่าหมายเลขหนึ่ง
ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ส่วนสวนหลวง
พรุ่งนี้นะคะเราจะไปติดตามใครผู้ว่าคนไหนนะคะผู้สมัครผู้ว่าคนไหนขอผู้ชมติดตามได้ที่เพจสำนักข่าว INN ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันณัฐลักษณ์ชัยคีรีขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขึ้นไป